ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Auto Ace ช่องที่รวบรวมเรื่องราวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด รีวิวแบบเจาะลึกทุกรายละเอียดสำหรับคอรถยนต์ทุกสายไม่ว่าจะสายครอบครัวสายลุยหรือสายหรูหราที่นี่คือจุดหมายของคุณอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในโลกยานยนต์ที่เรานำเสนอทุกสัปดาห์ วันนี้ Auto Ace ขอพาทุกท่านไปรู้จักกับรถตู้ระดับหรูหราที่หลายคนรอคอย Toyota Hiace Xtra Luxury Edition ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเติมเต็มความต้องการของกลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการความสบายระดับ วี ไอ พี พร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดและการตกแต่งที่เหนือระดับเราจะพาไปรู้จักทั้งภายนอกภายในสมรรถนะรวมถึงราคาจำหน่ายในประเทศไทยว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ไปชมพร้อมกันเลยครับ Toyota Hiace รุ่น Xtra Luxury Edition สองพันยี่สิบห้า นี้ถูกพัฒนาบนพื้นฐานของ Hiace Commuter แต่ได้รับการยกระดับในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ความสะดวกสบายและระบบความปลอดภัยเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานรับส่งผู้บริหาร บริการ วี ไอ พี หรือแม้กระทั่งครอบครัวที่ต้องการความสะดวกสบายขั้นสูงสุดในการเดินทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Hiace Xtra Luxury Edition มาพร้อมชุดแต่งรอบคันแบบพรีเมียม กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ดูหรูหราแต่ยังแฝงด้วยความแข็งแกร่ง โคมไฟหน้าแบบเลดพร้อม Daytime Running Light ในตัวกันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ประตูบานเลื่อนทั้งสองฝั่งเป็นแบบไฟฟ้า สะดวกสบายในการขึ้นลงแม้จะมือไม่ว่างก็ตาม ล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วลายพิเศษถูกเลือกใช้ในรุ่นนี้โดยเฉพาะ ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ สีภายนอกมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่ขาวมุก Black Crystal เทา Metallic Silver Shadow และสีดำ Absolute Black ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้สีเกรดพรีเมียมที่มีความเงางามและทนต่อสภาพอากาศเมืองไทย เข้ามาดูภายในห้องโดยสารกันบ้างครับ บอกเลยว่าใครที่ได้สัมผัสจะรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องโดยสารของรถหรูระดับโรงแรม ห้า ดาวเบาะโดยสารทั้งหมดหุ้มด้วยหนังแท้คุณภาพสูง สีเบจสลับลายไม้ให้ความรู้สึกหรูหราและอบอุ่นเบาะแถว สอง เป็นแบบ วี ไอ พี กัปตันซีทปรับไฟฟ้าได้หลายระดับพร้อมฟังก์ชันนวดหลังและที่วางขาแบบอัตโนมัติ มาพร้อมจอแสดงผลส่วนตัวและช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี ทุกที่นั่ง ระบบปรับอากาศแบบแยกโซนทั้งด้านหน้าและด้านหลัง มีช่องแอร์รอบคันพร้อมไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามใจชอบเพิ่มบรรยากาศระหว่างเดินทางได้อย่างดีเยี่ยม ในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกโตโยต้าใส่มาแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงพรีเมียม เจ บี แอล รอบคันลำโพงกว่า สิบสอง จุดเพิ่มความเพลิดเพลินในการเดินทางทุกเส้นทาง ด้านหลังของรถยังมีทีวีเลดขนาดใหญ่ สิบเก้า นิ้วพร้อมรีโมทและหูฟังไร้สายสำหรับผู้โดยสารตอนหลังโดยเฉพาะ มาพร้อมตู้เย็นขนาดเล็กสำหรับใส่น้ำหรือของว่าง เพิ่มความสะดวกสบายในการเดินทางไกล ระบบความปลอดภัยของ Hiace Xtra Luxury Edition ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ถือว่าไม่เป็นรองใครมาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดซึ่งรวมถึงระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้าแบบมีฟังก์ชันตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมเซ็นเซอร์หน้าหลังครบครัน นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Assist ที่จะช่วยให้การจอดรถในที่แคบหรือพื้นที่จำกัดกลายเป็นเรื่องง่ายดาย โดยไม่ต้องพึ่งพาแค่ฝีมือคนขับเท่านั้น ในเรื่องของขุมพลังโตโยต้ายังคงเลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหลังเพื่อความสมดุลระหว่างพละกำลังและความประหยัดน้ำมัน เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและนอกเมือง ช่วงล่างของรถได้รับการปรับเซตใหม่โดยเฉพาะในรุ่น Xtra Luxury Edition เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้น ซับแรงกระแทกได้ดีแม้บนถนนขรุขระ โดยยังคงความมั่นคงเวลาวิ่งที่ความเร็วสูง แม้จะเป็นรถตู้ขนาดใหญ่แต่โตโยต้าออกแบบให้การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารอยู่ในระดับเงียบมาก พื้นที่ภายในกว้างขวาง และสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง เก้า ที่นั่งในรูปแบบ วี ไอ พี พร้อมห้องเก็บสัมภาระด้านหลังขนาดใหญ่ และช่องเก็บของภายในรถอีกมากมายหอลายจุด อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้คือระบบควบคุมจากแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน ผู้ใช้งานสามารถสตาร์ทรถ ล็อกรถหรือควบคุมระบบปรับอากาศได้จากระยะไกล รวมถึงตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน สำหรับราคาจำหน่าย Toyota Hiace Xtra Luxury Edition ปี สองพันยี่สิบห้า เปิดราคาที่ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นระดับราคาที่สมเหตุสมผลมากเมื่อเทียบกับอุปกรณ์และความหรูหราที่ได้รับ ใครที่มองหารถตู้หรูไว้ใช้รับส่งลูกค้าคนสำคัญ หรือนำไปทำเป็นรถสำหรับธุรกิจ วี ไอ พี รับรองว่าคุ้มค่าเกินราคาแน่นอน ทางโตโยต้ายังมีโปรแกรมการรับประกัน ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศอีกทั้งยังมีแพ็กเกจบำรุงรักษาตามระยะราคาพิเศษสำหรับลูกค้าที่ซื้อรุ่น Xtra Luxury Edition นี้โดยเฉพาะ และถ้าใครสนใจอยากชมคันจริงก็สามารถไปชมได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศบางแห่งมีรถให้ทดลองนั่งทดลองขับและรับของที่ระลึกพิเศษสำหรับลูกค้าที่จองในงานเปิดตัวช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับผู้ที่มองหายานพาหนะที่สามารถตอบโจทย์ทั้งความหรูหรา ความปลอดภัยและความสะดวกสบาย Toyota Hiace Xtra Luxury Edition ปี สองพันยี่สิบห้า คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ว่าคุณคิดเห็นอย่างไรกับ Hiace รุ่นหรูคันนี้ และถ้ายังไม่ได้กดติดตามช่อง Auto Ace ก็กดเลยตอนนี้เพื่อไม่พลาดคลิปรถยนต์รุ่นใหม่ก่อนใครในไทย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ